เช้าวันรุ่งขึ้น ต้นตัดสินใจติดต่อนายหน้าขายบ้าน แต่เมื่อนายหน้ามาดูเขากลับเจอเหตุการณ์ประหลาด ทุกครั้งที่เขาจะถ่ายรูปบ้าน กล้องจะเสีย ทุกครั้งที่เขาจะวัดพื้นที่ ไม้บรรทัดจะหักเอง คืนนั้นผีแดงโกรธมาก บ้านเริ่มมีเหตุการณ์ผิดปกติรุนแรงขึ้น และแม่ก็เริ่มป่วยหนักขึ้นอย่างฉับพลัน ตาลพยายามจะโทรเรียกรถพยาบาล แต่เสียงกระซิบดังข้างหูว่า ถ้าเธอยอมอยู่ที่นี่ ฉันจะรักษาแม่เธอให้ดี แต่ถ้าเธอคิดจะไป แม่เธอจะตายเหมือนยายสุดา ตาลตกใจมากแต่ก็พยายามสู้ และสามารถโทรศัพท์ผ่านไปได้สำเร็จ ระหว่างทางไปโรงพยาบาล รถของพวกเขาก็เกิดปัญหาแปลกๆ แต่สุดท้ายก็ไปถึงโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัย หมอบอกว่าแม่เป็นอาการวิตกจริตความเครียดสูง ต้นและตาลตัดสินใจกลับไปหากิติเจ้าของบ้านเก่า เพื่อถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับพี่แดง กิติเล่าให้ฟังว่า พี่แดงเป็นหญิงโสดอายุ 45 ปี เธออุทิศตนดูแลผู้สูงอายุ จนกระทั่งสุดท้ายเธอเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจวาย ข้างหลุมฝังศพของคุณยายสุดาในสวนหลังบ้าน เพราะความรู้สึกผิด ที่ดูแลยายสุดาไม่ดีพอ และความเหงาที่ต้องอยู่คนเดียว ต้นและตาลเข้าใจแล้ว ว่าทำไมผีแดงถึงไม่อยากให้ใครไปไหน เมื่อกลับไปบ้านในคืนนั้น พวกเขาพบว่าทุกห้องสะอาด มีกลิ่นหอมของดอกมะลิ บนโต๊ะอาหารมีจานข้าวและกับข้าววางไว้ ต้นและตาลนั่งกินข้าวด้วยกัน ตาลได้ขึ้นไปคุยกับผีแดงผ่านสมุดบันทึก เธอเขียนว่า พี่แดงตาลเข้าใจความรู้สึกของพี่แล้ว ตาลจะเรียนรู้ที่จะดูแลแม่โดยไม่ทิ้งตัวเอง ผีแดงตอบว่า ถ้าฉันอยู่ที่นี่คนเดียว ฉันจะเหงา ตาลจึงเขียนว่า พี่ควรไปพบยายสุดา และไปหาที่ใหม่ด้วยกัน หยดน้ำหยดลงบนกระดาษ และบรรยากาศในห้องก็เปลี่ยนไป ตาลรู้สึกอบอุ่น เหมือนมีคนกอดเธออยู่ และในที่สุด เธอก็รู้สึกว่าผีแดงได้จากไปแล้ว